เล่นตัวใหม่ๆไงแบบจะเล่นตัวใหม่ๆบ้าง บ้าง
ของยากซะด้วยนะ
เออไม่รู้อ่ะคือมันไม่มีอะไรจะเล่นแล้วอ่ะก็ ลองเล่นหน่อยแล้วกัน
แล้ว ได้ไปลองมาบ้างยัง
เออไหม
ยาโอะหรือว่าเกมนี้แรก
เกมที่สาม ของ
เกมนี้
2 ปีที่ผ่านมา
<laughs>
จำได้เกมแรกใน One for All เกมแรกใน
อ๋อคือเคยเล่นมา แล้ว
One for All เกมที่สองคือไปแอบเล่นมานิดนึงไม่ใช่เร็วๆนี้นานแล้วด้วยเนี่ยเกมที่สาม คือตอนนี้นี่แหละ แต่เราจะเล่นได้เหรอเราไม่ได้มีพลังความโก่งอยู่ในตัว แต่เราเข้าไปในเกมต้องบอกกับมาฝึกจ้าอะไรเงี้ย <laughs> คือไม่มีมาไม่มีอะไรเลย
ไอ้เหี้ยเมื่อวานโดนด่าฉ่ำอ่ะไอ้เหี้ยคนฝึกก็ฝึกไปได้ห่วย
อืม เราต้องบอกก่อนเราทีมก่อนว่าเรามาฝึกมาอะไร ถ้าเราไม่บอกก็จะเป็นอย่างนั้นแหละ เราจะคิดว่าเราแบบเออเล่นเป็นเรานิดนึงอะไรอย่างงี้
ด่า โยน แตกอะไรอย่างเงี้ยน่าจะคิดอย่างนั้น
แต่แบบเล่น first time กันมา for all ก็ไม่ได้แย่นะก็รู้สึกว่าก็โอเคแต่เล่นรอบนี้ไม่รู้จะโอเคไหม
อืม
อากาลีด้วยคือไม่รู้ว่าต้องเล่นยังไงอากาลี I don't know น่ะ เล่นโอไม่เป็นวะแต่อยากลองเล่น
แต่ก็เล่นได้นี่
ผมไม่รู้ว่าแบบถ้าโอมันแพ้อากาลีไหมหรือว่าแบบอากาลีแพ้อะไรไม่รู้เรื่องการแพ้ทางของแต่ละตัว เห็น step มันเยอะอะ
เวลาฆ่าได้ต้องกดมาด้วยนะ
เว้ยเลยเหรอไม่มีมาให้กดอะดิ คือถ้ากดมาแรงไม่มีมาให้กดอะตาที่สามเลยนะ ของชีวิตตาที่สามของชีวิตเลยนะ
สรุปไอ้เหี้ย เมนใหม่ yasuo เหรอ
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวจะมี main อีกแล้วเหรอ main แค่นี้ไม่พอแล้วเหรอ หรืออะไร
เมนชายแท้ไงเมนชายแท้
อ๋อโยนี้ไง แต่ยังไม่ได้ซื้อ skin ใหม่อยู่ในทีเลยเนี่ยหน่อยวะ
แต่มีปกแล้วนะ
เออใช่แต่มีแล้วแต่ยังไม่ได้ซื้อ
เลิศ ไปซื้อก็ได้ไม่เป็นไรหรอก
<laughs> อ่า เราคิดเราถือคติว่าเออเอากรอบก่อนกรอบมันแบบสำคัญไง เออ
มีกรอบก่อน skin ค่อยว่ากัน
อุ้ยเนี่ยแทงไม่โดนเนี่ยอะ ขนาดเล่นโยเนเยอะแล้วนะยังแทงไม่โดนเลยเล่นเล่นโอดแล้วนะ
<laughs>
หาซากิ เออ อะไร อะไรอากาลิอะไร
ยาโอะอะหนูว่า
อุ้ยเนี่ยแทงไม่โดนอ่ะ
มันจะโรคจิต
หน่อยวะ
หนูว่ายาโอะมันรู้สึกโรคจิตตอนที่แบบว่าคนอื่นเขากำลังปา skill มาแล้วเอาโล่บังอะอย่างซันจิชิราโฮอินอะไรอย่างเงี้ยแม่งจะรู้สึกโรคจิตมาก
อืม งงอ่ะเล่นไงวะ <laughs> ไม่เหมือนโยนี้เท่าไหร่อ่ะคือ
มันไม่มีความเหมือนแทง
โยนี้ ฮาซากิโอเค ฮาซากิช่ำ
แต่ Yasuo มันปกป้องตัวเองได้ดีกว่าโยเนะ
เออยังนะ I can
รัดแคนดูหนูทำได้
เออและแคนดูหนูทำได้ คือ ตื่นเต้นอ่ะเอาดี
<laughs> แต่ Yasuo คือตอนนี้หนูพยายามจะล็อกอยู่แต่แบบแม่งล็อกไม่ได้ไอ้เหี้ย คีบแม่งอย่างเยอะเลย เออ
โอเคแรกๆกัน ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
เออสวยสวยสวย
ใจเต้นชิบหายเลยอ่ะแบบมันแบบมันไม่มันแบบรู้สึกตื่นเต้นเพราะว่ามันแบบ มันเป็นตัวที่คาดหวังอ่ะถ้าเกิดว่าเล่นไม่เกิดก็คือมะเร็งอ่ะ
มันเกิด late game ได้แต่ว่ามันก็ใช้เวลาถ้าจะเกิด late game อะซึ่งแบบ
รู้สึกว่าถ้าเกิด เล่นโยเนะรู้สึกว่าไม่เกิดต้นเกม late game มันก็ยังเล่นได้อยู่ถ้าโอบมันไม่เกิด ทั้งต้นทั้ง late อ่ะก็คือแบบ มะเร็งตัวหนึ่งเลยเพราะว่า skill มันก็แบบไม่ได้มีแบบ skill
เอ้ยไม่โดนได้ไง
เอ่ม เล่นแบบงงๆเนาะ อ๋อมันต้องโอเค เริ่ม get ละ มันต้อง EQ เนาะเพื่อให้ได้เป็นลมแบบ ตอนพุ่ง หรือเปล่าวะ
ไม่มีมานาไอ้เหี้ยมานาเกลี้ยงตับเลย
แต่แอบสไลด์ยากจัง รู้สึกว่าแอบสไลด์ยากเวอร์ ฮาตากิ
อยากแบบสไลด์ให้ได้เหมือนคนอื่นที่เขาแบบ
เออพี่เห็นคนอื่นเขาสไลด์แบบโต๊ะโต๊ะโต๊ะพี่สไลด์อะไรก็ติดหินติดขื่อติดอะไรไปเลย
<laughs>
สไลด์ไม่ smooth เลยอ่ะ
คือแบบ ตอนเจียสอนว่าแบบเออให้สไลด์เวลาสไลด์ให้กดแบบเหมือนคล้ายๆอีลิเลียมั้งหรืออะไรสักอย่างเนี่ย
เออใช่ประมาณนั้น
แต่ทำไม่ได้เว้ยมันยากมากเลยอ่ะ
เออ มันไม่สะดวกอ่ะ
คือยังทำง่ายกว่าเลย มันแบบไม่ได้ทางอะ
โอเค มันต้อง EQ มันต้อง EQ จริงๆเพื่อแบบยกแบบเมื่อกี้ ความรู้ใหม่วะ
มามามา
โอ้ หรือมาทางไลน์ มาทางไลน์กลับบ้านดีกว่า มาทางไลน์ไม่รู้พี่รู้เดี๋ยวฝากหัวแล้วกลับบ้านละ ซื้อมาทางไลน์ ไปกลับบ้านดีกว่า อาคาริมันยังมีอีกไหนอยู่ป่ะ ไม่แน่ใจเท่าไหร่ จะใช้ไปแล้วนี่ครับในกระเป๋าก็มีแล้ว แอบหน่อยเหรอ
โคตรกระตุกอะ
อุ้ยตื่นเต้นอะ <laughs> ไม่รู้ว่ามันแบบมือสั่น เพราะมันหนักกว่าเล่นโยนี้อีกเล่นโยนี้คือมันไม่มือสั่นไงมันแบบมันรู้ว่าจังหวะไหนยังไงเงี้ยแต่เล่นโอแล้วมันแบบ
ก็กระตุกอยู่
มือสั่น
คือกระตุกเห็ดอย่างว่า
EQ โอเค EQ ต้องมือเร็วนิดนึง
อืม หนูว่าเอาจริงๆเล่นโอะอะถ้าเล่นแบบ
EQ โอเค
เก่งคนเก่งๆเล่นอะหนูว่าก็ปวดนิ้วเหมือนกันนะ
เออรู้สึกว่ามัน
แบบ
ต้องกดอะไรเยอะอะ
รีเฟกต้องไวอะเออใช่ใช่ใช่
เออ
คือแบบนิ้วต้องไวอะแบบมีคนยกปุ๊บต้องแบบอันติต่ออะไรอย่างเงี้ยไม่ให้เสียจังหวะอะแบบโอ้โหเซียนมาก คนเล่นคนที่แบบว่าเล่นจนเซียนก็คือแบบ
เออ
สู้มาก กว่าจะเล่นจนเซียนได้มันก็ต้องโดนด่ามาเยอะ
เราต้องนั่งมานั่งเล็งนี้เองนะเนี่ยแบบเล็งลมเองอะ
เออใช่ใช่ใช่
แต่มันดีตรงที่ว่าเราไม่ได้เอาตัวเข้าไปไถเหมือนโยนี้ไงโยนี้คือต้องเอาตัวแบบ
อืม
ต้องเล็งเข้าไปไถอะ
ไม่ต้องเอาตัวเข้าไปใส่
น่ากลัวอยู่นะอากาลิอะไร
อืมอาคาริเข้าไป
อืม เออนะทำไมมันไม่ลงมาสักทีวะ
มันรอแก๊ง
หกเราใช่ไหมเราเจ็ดแล้วนี่วะ เออตายไหมวะ โอ้โห อะไรวะนั่นอะ คืออะไรวะนั่นอะเลยอะ
เออได้อยู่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 
โอเค อืม อะไรแบบใหม่ๆเล่นอะไรใหม่ๆบ้างตื่นเต้นดีรู้สึกว่าเกมมีอะไรให้เล่นเยอะ เปิดตัวเปิดตัวเปิดใจเล่นตัวละครใหม่ๆไหม
ว่าตกปะ ไม่ต้องห่วงจ้าเห็นล่าสุดแล้ว
คือกด Q ไม่ติดอะถ้ากด Q ติดน่าจะยก minion wave นั้นได้
ปัดทำไมวะ ปัดไปก็ไม่ช่วยอะไรหรอก
คือระยะแทงก็น่าจะระยะโยเนียแหละ
รู้สึกว่าอกมันสั้นกว่าปะ
รู้สึกว่าระยะโยเนียเลย
แต่โยเนะแม่งมีสองดาบไง เอยาโอมีดาบเดียว
ประเด็นคือกลัวเลนกาไหมฮะ
เมื่อไหร่จะเวล6วะเนี่ย พี่ สักทีดิ เออจะได้เวล6สักที
แทงไม่โดน จับนอยอยู่ รอโลเด้งก่อนค่อยไปเล่นกับมันใหม่ เออ รู้สึกว่า
เฮ้ยหูมาว่ะ
ตื่นเต้นดิ ชีวิตมีอะไรให้ทำเยอะอยู่ อะไรซึมกล้าไปเหรอ
อืม
เออ อากาลีก็ เออยังได้อยู่เนาะ ปวดนิ้วบ้างปะอยากรู้ว่าคนเล่น yasuo เขาปวดนิ้วบ้างปะ
หนูว่ามันต้องมีขวดบ้างแหละ
แบบ
หนูว่ามันต้องมีขวดกันบ้างแหละ
รู้สึกว่าโยนี้ไม่ปวดขนาดนั้นรู้สึกว่าโยนี้อาจจะไม่ปวดมาก
เออ
เออ
เอาหรือเอาตัวเองเอาไอ้นี่มาเฉย เพิ่งเห็นว่าตัวเองเอา
โอ้ ไม่มีอีกไหนวะไม่กล้าเล่นครับ
อุ้ยเหี้ย นะ อะไรเนี่ย
อะไรวะตรงนั้นอะ เอาไปก่อนเอาไปก่อนเอาไปก่อนตายไหมเนี่ยอุ้ยไม่ตายว่ะ
ก็ โอ้ยมัน
อ้าว my god
ความโก่ง ความโก่งของยาโอะคือน่ะถ้ามามีโล่อันนั้นอะโดนหนึ่งแปะยังไงโล่ก็เด้งไม่ตาย
โอ้ my god my god ตื่นเต้นตื่นเต้นตื่นเต้น ไม่เป็นมะเร็งไหมตอนนี้
เอ้ย 3-1แล้วว่ะ
เออ
ตานี้ไม่มาเร็งว่ะ 3-1แล้วว่ะเอา
เฮ้ยตื่นเต้นน่ะตื่นเต้นน่ะตื่นเต้นตลอดเลย my god
ทำไมตอนเล่นอาคาริเป็นงี้เลยวะ
เออแม่งก็เล่นเฉยๆมากเลยนะสนุกอยู่แต่แบบพอเล่นอันเนี้ย ตื่นเต้นอ่ะมันแบบมันวัดดวงเกินอ่ะ
เครียดเครียดเหรอ
ไม่มันไม่ได้เครียดมันถือว่ามันตื่นเต้นเพราะแบบไม่เคยเล่นไงใช่ปะแบบไม่เคยเล่นได้แบบเนี้ย
อืม
เคยเล่นแต่สไลด์อะไรก็ไม่รู้สไลด์ติด โหนกติดอะไรไปรู้ไปเรื่อยไปเปื่อย ตื่นเต้นอ่ะไอ้ตื่นเต้นวะเกมนี้ไม่ไหนตื่นเต้นเหมือนกันนะเนี่ย
Yasuo มันเป็นตัวที่แบบมะเร็งง่ายเกินไปหรือเปล่า
ฮาซากิโอ้ my god
เออ
โอ้ my god โอ้ my god อุ้ย
กูว่าเพื่อนในทีมคงงงแล้วอะว่าแบบมึงฝึกจริงปะเนี่ย
โอ้ยตื่นเต้นนะตื่นเต้นทุกครั้งที่ฆ่าได้ตื่นเต้นตลอดเลย ผมฝึกจริงอันนี้ฝึกจริงอันนี้แบบไม่ได้โกหกเลยไม่ตาที่สามในชีวิตอันเนี้ยจริง
เพื่อนมันไม่คิดเพื่อนมันอาจจะแบบฝึกจริงเปล่าวะ แต่ถ้าไปดูประวัติก็คือฝึกจริงนะ
ๆใช่ใช่เนี่ยคือตาที่สามในชีวิตจริงๆไม่ช่วยก็ได้ แต่เหมือนเพื่อนที่เพื่อนมาช่วยนะ
<chuckles>
ลิซินบอกมาช่วยบ้างอะไรบ้างอะไรลิซินบอกเงี้ย
เพื่อน
ได้ได้อะ
มันขึ้นไปอ่ะ เอ๊ะ
แต่มันโก่งเนาะมันมี skill แบบเยอะอะหลายสิ่ง
แล้วมันมีกันด้วยอะ อ่ะโดน
โอ้ความสวย นั่นนะ
แต่ตอน
นั่นนะรอโลก่อน
เฮ้ยอาคาริเกือบ อาคาริเกือบตายแล้วอ่ะ
ไม่เมื่อกี้พี่ลมสองเลยยกสองเลยเมื่อกี้แต่ว่าไม่มี ulti เสียดายเวอร์
อ๋ออันติเพิ่งมา
เออ ไม่เสียดายว่าเมื่อกี้มี ulti นะ เอาเลยอ่ะเมื่อกี้เอาเลย อุ้ยเอาเลยเหรออุ้ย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 ยังไง
แต่ Yasuo เป็นตัวหนึ่งที่มัน dive ในบ้านได้นะเพราะว่าเวลามันติมันเหมือนจะไม่โดนเนาะ skill อะ เอ้ยเหมือนจะไม่โดน damage เนาะ
ฮาซากิ อากาลีน่าจะกลับแล้ว พี่ก็ไม่อยู่แล้วเหมือนกัน
แล้วเลือดไม่ลดด้วยนะอะไรวะน่ะ
อุ้ยแล้ว ชอบว่ะทำไมรู้สึกอยู่ๆชอบเล่นโอะวะทำไม
เอา
เกิดอะไรขึ้น
เอาว้าวเมนใหม่หรือเปล่า
ในชีวิต ไม่คือมันดูตีเร็วดีอะ แบบตีเร็วๆอะ ไม่หรอก
แล้ว damage มันแรงด้วยไงถ้าแบบมีของอะ มึงก็มาตีสิกลัวเหี้ยอะไรเรา
กลับบ้านกัน เออกันฉ่ำกันฉ่ำคำหอมกันฉ่ำคำหอม ไปละ เอาเหรออ่ะได้ได้ ได้ผมดำได้หมดอะถ้าสดชื่นได้หมดสดชื่น
เดี๋ยวนี้ ลงกลัวอะไรลงมา
อ๋อมีซอมเซิร์ฟแล้วเหรอ เฮ้ มีซอมเซิร์ฟแล้วเหรอ ขอแค่ไม่มีใครมาแก๊งอะก็โอเคละ เว้ยตื่นเต้นว่ะตื่นเต้นตลอดเลย
โอ้ยนิดเดียว โอ้นี่แบบ <laughs>
เว้ยแต่ล่างก็ชามรีซินแบบ เลิศ
ไปดิ <clears throat> เมื่อกี้หนูเอาไอ้นี่ออกไปไงไอ้ดาร์คฮาเวดออกแล้วแบบแม่งก็ระเบิดเกิน เรียกฝั่งนู้นก็เลยเหลือน้อยๆรีซินก็เลยแฟดเข้าไปเลย ดูเลนการักมาดีเนาะ
เนาะดูรักดิ
มันไปจากกลางด้วยนะไปจากกลางกับบน
รักเกินอ่ะอ่ะ
มาครับ
มา ไหนอากาลิไหน ไม่เสียดายอ่ะ
แต่บางครั้งก็งงนะ เวลาเราแตะตัวอะไรละครอะไรครั้งแรกเราจะรู้สึกว่าเออมันก็ไม่ได้ยากอย่างที่คิดแต่พอเราเริ่มไปเกมสองเกมสามปุ๊บเราจะรู้สึกว่า
เออ
ไม่
แปลกๆ <laughs> แปลกๆละเริ่มรู้สึกแปลกๆละ
ไม่ มันแบบ
เออ
เขาเรียกว่าอะไรอ่ะคือแบบเกมแรกที่เราเล่นอ่ะมันจะดูง่ายมากเลยเว้ยแล้วก็แบบโอ้ก็ไม่ได้ยากอะไรขนาดนั้นนี่หว่าแต่พอเกมสองเกมสามเหมือนแม่งสุ่มคนโหดๆมาให้เราอะแล้วแบบไอ้เหี้ยเล่นยากใช่ไหม ไม่ใช่ยากธรรมดานะยากเหี้ยๆเลยอะ
แล้วก็ออกอันนี้ออกอรุณคิงเนาะ ไม่มีอะไรมาก โอ้มันไปล่างแล้วเหรอ
เย็นใจเย็น
มันโยกย้ายตัวเองไปล่างแล้วเหรอ ได้
มันโยกมาล่างเมื่อกี้มันโยกมาล่าง เออมันมาสี่
โคตรเยอะเลย ไม่ทำอะไรครับผมกลางมันแตกแล้วไงมันจะไปไหนก็ได้แล้วอะ
แล้วไม่เมื่อกี้มากลับบ้านด้วยไงมันก็เลยลงมาล่าง
ใช่พี่
ไม่เอาไอ้นี้มาปล่อยด้วย น่าจะต้องปล่อยมังกรเพราะว่าไปไม่ทัน กลับบ้านดีกว่า
ก็จริงแหละ เยอะซะด้วยไม่เข้าดีกว่า อาจจะต้องไปช่วยบน ช่วยบนดันดีกว่า แต่บนก็น่าจะดันได้ปะ คือแบบมินเนี่ยนเข้าว่างขนาดนั้นละ
What the heck <laughs> มาวางอะไรที่อะไรเนี่ย
โอเคกลับละ
หาทอง แต่เคลก็เป็นตัวหนึ่งที่ต้นเกมเล่นยากมากเลยอะ เพราะมันเป็นระยะใกล้ ต้องรอ late game เป็นระยะ มันจะเปลี่ยนระยะ จะบอกว่าไกลก็ไม่ได้เป็นระยะกลาง เอออัพแอร์ <laughs> กะไม่นอนเพราะกลัวตื่นสายกู
อ๋อมันก็จะ feel ซามิล่าเนาะสามารถแบบ P E Q แล้วมันเป็น skill ใหม่เลยอะไรเงี้ยโอเค มันเป็นการใช้สอง skill ในเวลาเดียวกันนะ โอเคสวย ไม่รู้ว่ากดอะไรบ้างเมื่อกี้ ตรงนั้นไม่ค่อยดีมั้ง โอ้ยไม่ทันว่ะโดนนั่นขนาดมีแบบ Black Shield ช่วยแล้วนะ ที่ยังโดน stun ได้อยู่เลยอะ หน่อยปะเอ้ยได้สวยสวย คือหน่อยปะ คือขนาดแบบมี Black Shield แล้วยังโดน stun ได้อยู่เลย หรือว่าไม่โดน stun วะหรือว่าตายเลยวะบางทีดูไม่ทัน เดี๋ยวออกนี่ก่อน ออกนี้ก่อน รุนคิงแล้วก็ออกสิ่งนี้ อุ้ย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 แมวแมวไอแมว เออไปตีลูลูต่อลูลูเตรียมขิด อ๋อเอาลูลูแรงจังวะ อ๋อลูลูออกเวท แบบใหม่เนาะ คือแต่อะไรใหม่ๆดีเลิศ ดูอะไรไม่ค่อยทันเลย <laughs> เล่นโอดแล้วดูอะไรไม่ค่อยทันเลยวะ เห็นแล้วแหละ เออโอเคยังรอดกันอยู่เนาะ โอ้โหยังไม่ได้แทงมินเนี่ยนสักตัว โอ้ยเข้าไม่ทันสักอันเลย ไม่ไหนแล้ววะ ทำไมเร็วจุง โอ้ย แลดู เริ่มตื่นเต้นขึ้นแล้วนะ โหเยอะนะเยอะนะ กลับก่อนก็ได้ ไป แลดูเริ่มตื่นเต้นขึ้นแล้วนะครับ เสียงออมมี่หายไปไหนอะ ว่าแน่เป็น เกิดอะไรขึ้นหรือว่าเธอไม่ได้พูดเนาะ เอากลับบ้านก่อนนะ โอเค เฮ้ยตื่นเต้นอะ ฮัลโหลได้ยินพี่อยู่ปะฮัลโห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 ลหรือว่าพี่อันนี้วะ หรือเป็นที่ฉันวะ คือไม่ได้ยินอะ เป็นที่ฉันคนเดียววะ What happening? ขอแทงหน่อยได้ไหมบางทีอ่ะ บุกเลยป่าเขาก็คือป่าเรา เปิดเงาไว้ดิ โอ้ คืออย่าเพิ่งเคลียร์มินเนี่ยนให้หมดได้ไหมอ่ะ คือมันนอยอ่ะ คือมันแบบมันแทงไม่ได้อ่ะมันนอยเวอร์ เอาไปบนไปบนไหมไปบนไปบน คือนอย โอ้ได้ปะ โอเคสวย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 นั่นแหละ เออเล่นแบบงงๆอยู่นะแต่ก็โอเค ตาที่3ในชีวิตก็โอเคอยู่นะเลิศ แต่เสียงออมมี่หายไปแล้วงงวะ นี่ด้วยเสียงหายไปไหนเอ่ยน่าจะชนะละ คือแบบใหม่ <laughs> คือเลิศว่ะชอบอ่ะ ชอบความรู้สึกนี้ที่แบบรู้สึกว่าได้ลองอะไรใหม่ๆแล้วมันเลิศอ่ะ ให้ แต่น้ำเหม็นไม่น่าเบื่อป่านะเพราะว่าแบบ รู้สึกว่าก็ไม่ได้ทำอะไรอ่ะ เออค้างอ่ะ ว่าแน่เพน เฮ้ยได้เอลบเลยนะ เอาดี เอ้ย damage เยอะอยู่เยอะอยู่เยอะนะเนี่ยเอาดี สวยสวยสวย feeling นี้ดีว่ะรู้สึกแบบ ได้เรื่องอะไรใหม่แล้วมันเลิศอ่ะ